สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้มาแนะนำ สามกุ๊กแกมครับ เนี่ยครับเสียงหน่อยนะครับ เป็นลูกผสมยีบหาครับ เดี๋ยวผมจดให้เบิ่งครับ เป็นคู่อ่างแก้มด้วยครับ โอ้โอเคครับจะเห็นบ่เห็นครับ นกผึ่งมาไหมครับยังบ่ค่อยลึงปานใดครับบ่ค่อยนั่นปานใดทายขนอยู่พร้อมครับนี่ เนี่ย อ่างแก้มค่ำหนึ่งสองค่ำครับ เป็นเสียงนกป่าครับ เป็นนกเสียงหน่อยเลยครับคือคือนกป่านี่เลยครับ สีป้าครับรูปร่างหน้าตาดีครับนกตัวนี้ มาใหม่ยังบ่ค่อยชินปานใดครับเปลี่ยนทีเปลี่ยนทาง สามกุ๊กแก้มด้วยครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสามครับ อ่าโดนๆจะมีสองเทียหนึ่งสองเทียครับ อามแก้มครับบางที่ก็มีบางที่ก็บ่มีครับ เดี๋ยวเบิ่งไล่เบิ่งหน้าตาครับนี่ครับ อันนี้เป็นลูกยี่หาครับ เนี่ยครับ มีทายขนอยู่ครับ ยังบ่คึกดีปานใดดอกครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนเป็นช่วงทายขนของเขาครับ เนี่ยครับ ว่าสิออก อ่างจะค่ำสองค่ำให้ฟังแน่กับบ่ออกครับ บ่ยอมออกอ่างเลยครับเดี๋ยว อึ๊บ ส่วนใหญ่จะเป็นอ่างคำหนึ่งครับอ่างหนาคำหนึ่งจังซี่ครับแต่ว่าเป็นอ่างแกมครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเสียงเรียกครับ